หลายคนนะคะเมื่อตายไปหรือเสียชีวิตไปนะคะ ก็อยากที่จะไปสวรรค์นะคะ แต่การไปสวรรค์นั้นจริงๆแล้วมันง่ายอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะคะ เมื่อพูดถึงการไปสวรรค์เนี่ยเราก็จะนึกถึงความเป็นผู้มีบุญอะไรต่างๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาวะจิตของผู้ที่อยู่บนนั้นเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยกุศลนะคะ ประกอบไปด้วยกุศลอยู่ตลอดนะคะ ในช่วงจิตสุดท้ายที่เรากำลังจะเสียชีวิตไปก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่เราก็ต้องดำรงจิตให้เป็นกุศลเพื่อให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีได้นะคะ ซึ่งสำหรับผู้คนนะคะที่มีสภาวะจิตที่เป็นกุศลนะคะ มีความผ่องใสอยู่เสมอๆเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากถ้าหากว่าเมื่อตายแล้วอยากจะไปสวรรค์ แต่ถ้าหากคนที่ไม่เคยฝึกจิต หรือคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยสภาวะจิตที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความโลภ ความหลง ความไม่พอใจอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่จะทำให้การที่เราจะทำให้จิตสุดท้ายของเราดำรงอยู่ในกุศลนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการดำรงตนอยู่ในศีลนะคะ อย่างน้อยศีลห้าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้เรานะคะ ไม่ไปสู่ภพภูมิเบื้องล่างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำบาปอกุศลจากการผิดศีลนั่นเองค่ะ